สวัสดีครับผมอิงนาวาเทียนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น ROV นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น โหมดเคสกิลนะครับผม เคสกิลหน้าเปิดอยู่ตอนนี้เขาแจก เขาให้เราเล่นฟรีทุกตัวละครยกเว้นเคนะครับผม นะนี่เดี๋ยวแสดงให้ดูนะครับ นะครับเข้าหมดเคสกิลอะ ผมจะเล่นตาเดียวครับ โอเคครับเข้าเลย โอ้ my god ท่านผู้ชมเราคงจะได้เปลี่ยนแบบแล้วล่ะ มันเป็นแบบนี้
ทุกคนต่างก็มีการต่อ
อย่าเล็งปืนซี้ซั้ว
ผมน่าจะเล่นตัวฟรีนั่นแหละ น่าจะ จะได้หนึ่งนะครับผม รู้สึกว่าผมไปหนึ่ง ตอนนี้ หากลางไม่นะนั้น ไปเลนกลางครับผม ฮีเดอร์ไปทับโอ เปลี่ยนเรื่อยๆอันนี้ก็ต้องอันเนเตอร์ ไอรีเหรอ ท่านบัตเตอร์ไปอีซิตี้ ไอ้จงนั้นหัวตะคงต้องไปเลนซับแล้วแหละ เพราะไอ้ยีน่าไอรีเนี่ย มันต้องมีสักตัวคิกซี่ ไปกลางครับผมเพราะนั้นผมต้องไปล่าง ผมไปบัฟคนกัน คิกซี่เทวนัทไวโอเลตซานิทาร่านะครับผม ชิวๆตานี้ คิกซี่เราโลดีไอริโลดี ยอโลดีซานิโลดี ส่วนผมโลกาคนเดียวเหมือนศัตรูเลยครับผม เพราะผมไม่มีตัวละครนี้แล้วก็มาเล่นเพราะทั้งหมดเคสสกิลมันให้เปลี่ยนฟรีนะครับผม ยกเว้นแต่ใช้เม็ดแดงซึ่งเม็ดแดงผมหมดไปละ ของบัฟก่อน ความจริงคือแล้วแต่ผู้ชมเลือกเลยว่าเลือกอะไรแต่ อันขอเลือกของบัฟเพื่ออย่างจริงจังก่อนนะครับ มา เพื่อใช้ skill อะไร เราให้เพื่อนเปิดก่อนนะครับ โอเคครับชัดเจน ศัตรูยังไม่มา อ่ะมาครับแบบนี้โอเค ปัดเวลเลตออกอ่ะ ส่วนทาร่า ไง โอเคตาย แล้วคอยบัฟเพื่อนเสียเยอะ โอเค แล้วเพื่อนออกโอเคครับ ต้องเข้าใจจังหวะเพื่อนนะ ไอ้ผมรอเลนเพื่อนอยู่นะเพื่อนไม่มาก็ ต้องปาดเอง ปาด มาก็มาซาร่า ยื้อเกมเพื่อนไปนะผมไม่ต้องจริงจังมาก เปิดลูกครับ ฮิวครับ ตาย ตัวนี้ลูกตายนะ ท่านผู้ชมเล่นง่ายๆเลย แค่ยื้อเกมเพื่อนเขาเพื่อนมาปุ๊บก็จบ เขาเสียอันติฟรีด้วย เพื่อนก็ยิงชิวๆครับผม ไม่มีอะไรมาก แค่ skill หมดมันโกงอยู่แล้ว แต่ยิ่งโดนกดแบบนี้มันจะเป็นเกมที่แย่มาก ผมไปครับ ปัดออกครับผม โอเคครับต้องปล่อยไป ต้องปล่อยไปครับผมบอกแล้ว ถ้ามาแบบนี้ก็ใช้อันตีไปเลยสาดสาดสาด เข้าบ้านเลยครับเพื่อน เดี๋ยวรับ damage ให้เพื่อนก่อนนะ เพื่อนกลับเพื่อนกลับไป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  โอเคครับ ชิวๆ ปาดไปก่อนครับหนีหนีหนี เล่นหมดชำนาญชำนาญก็ต้องเหมือนนะครับ โดน shutdown ไปก็ต้องยื้อเกมให้เพื่อน เราจะไม่ตายนะครับยื้อเกม ยิงเยอะครับ สันติ เล่นโหมดไหนก็ตามควรใช้ตอนหลังนะครับผม เพราะมันจะทำให้เลือดเราเต็ม เราจะได้ยื้อได้นานขึ้นครับ นี่ครับยื้อแบบนั้นแหละชิวๆ สบายๆเลย แล้วเพื่อนมาครับเพื่อนมาจบ เพราะเราไม่ใช่สาย damage เพื่อนมาจบเลย นั่นแชนติแล้วครับหาละ buff ให้เพื่อนไปนะครับผมชิวๆ ตอนนี้เพื่อนเล่นเก่งเกมก็จบเลย ต่อด้วยเพื่อนปาดครับปาด ปล่อยเพื่อนยิงไปครับยังไงก็ตาย โอเค ผักเลยครับผักครับ เติมเลือดก่อน ปาดเพื่อนให้ได้ครับ เนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมมันทำให้เลือดเราเต็มแล้วเราก็เย้ยเพื่อน ให้เพื่อนออกแบบนี้มันชิวๆ เกมมันไม่ยากพอแบบนี้พวกเพื่อนก็ต้องออก เห็นไหมครับเกมมันไม่ยาก ไปจบ ไหนไหมมันไม่ยากเลยครับ ใครจะเล่นหมึกก็เล่นได้นะ ค่ะผมโลอ่อนอะเจอเพื่อนดีแบบนี้มันก็จะเล่นง่าย ผมสอนทุกอย่างนะชิวๆเลยเพื่อน เนี่ยครับชิวๆเพื่อระยะไกลจบนะ ชิวมากครับเกมนี้ บังเพื่อนเอาไว้ครับ เนี่ยเราไม่เล่นใกล้หมดเพราะมันมีเพื่อนอะไรนี้ไง อ่ะฮิวครับฮิวป่าครับผม ค่ะได้ครับ สาดอันติไปเลยทีนี้ ถ้ามันไม่มีอะไรที่เราต้องเกรงก็รู้แล้ว ตีป้อมแตกครับจบ ชิวๆครับท่านผู้ชม ขั้นแต่แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสแต็กการ์ดเลย อันนี้คือมาสอนหมึกเท่านั้นนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรหมึก ในเคสที่จริงก็โกงเหมือนกัน แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดีว่าด้านนอกมันจะฮิวเลือดเต็มแบบนี้ไหม แต่วันนี้ก็แนะนำให้เลือดน้อยๆแล้วก็ค่อยใช้อันติ แต่ว่าด้านนอกไม่น่ารู้นะครับนั่นย้อนใน MVP เราบัฟดีนะครับท่านผู้ชม ดูสิ ผมก็มาในอะไรประมาณนี้ ดูทีมไฟครับเห็นไหมเราจะไปพร้อมเพื่อน ทีมไฟมันก็จะเยอะพอเราสู้เยอะและความเสียหายผมก็เยอะกว่า เพราะผมสามารถเลือดเต็มได้แล้วก็คอยไปให้เพื่อนเห็นไหม มันจะเป็นซับเน้นๆเลย แค่นี้แหละครับสวัสดีครับขอบคุณครับ